สวัสดีค่ะ ทราบไหมคะว่ามีผลไม้บางชนิดที่เราสามารถนำมาใช้ในการทดสอบความเป็นกรดเบสของสารละลายได้ เราลองไปดูกระบวนการทำน้ำผลไม้เพื่อใช้ทดสอบความเป็นกรดเบสจากวิดีทัศน์ต่อไปนี้ค่ะ
เรามาสกัดน้ำองุ่นกันดู และทำของเหลวเพื่อใช้ในการทดสอบสมบัติของสารละลายกัน เริ่มต้นรวบรวมเนื้อองุ่นมาจำนวนมากๆ จากนั้นนำไปแช่ในน้ำร้อนเพื่อสกัดสีขององุ่นออกมา เมื่อได้สีขององุ่นเพียงพอแล้ว ให้เอาเนื้อองุ่นออก ตอนนี้เราก็จะได้น้ำองุ่นสีม่วงเข้มแล้ว เราจะใช้น้ำองุ่นนี้ไปตรวจสอบสมบัติของสารละลาย หลังจากนำไปเจือจางกับน้ำ
หลังจากที่เราได้น้ำองุ่นเจือจางแล้ว เรามาลองดูกันสิคะว่าน้ำองุ่นจะใช้ทดสอบความเป็นกรดเบสของสารละลายได้อย่างไร
เราจะใช้น้ำองุ่นที่สกัดจากผลองุ่นสีม่วงเข้มมาตรวจสอบสมบัติของสารละลายกัน เริ่มจากใส่กรดไฮโดรคลอริกซึ่งเป็นกรดแก่ลงไปในน้ำองุ่นและสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสี กรดไฮโดรคลอริกเป็นกรดแก่ น้ำองุ่นเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม สีของน้ำองุ่นจะเปลี่ยนเป็นสีแดงซีดอย่างนี้หากสารละลายเป็นกรดอ่อน คราวนี้ลองใส่สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้นลงไปในน้ำดูบ้าง สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ น้ำองุ่นเปลี่ยนสีเป็นหลากหลายสีสันหากสารละลายเป็นเบสอ่อน จากการเปลี่ยนสีของน้ำองุ่นเราจะสามารถตรวจสอบได้ถึงความแก่ของกรดและเบสของสารละลาย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าน้ำองุ่นสามารถนำมาใช้ทดสอบความเป็นกรดเบสของสารละลายได้ ท่านผู้ชมลองนำไปทดลองทำดูได้นะคะ หรืออาจจะทดลองทำน้ำผลไม้อย่างอื่น ว่าสามารถใช้ทดสอบความเป็นกรดเบสของสารละลายได้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ